สวัสดีสายรถเกี่ยวทุกท่านครับ ก็ ตอนนี้ใครที่หลงอีสานนะครับ ทุกคันนะครับโดนนะครับ โดนคันละสองร้อยบาทนะครับถือถือว่าเรทต่ำนะที่ผมโดนมีแต่สี่ร้อย สองร้อยเพราะอะไรครับ ยันพื้นกระบะท่านเลยมัน พื้นถูกกฎหมายนะครับ ไม่เกินสองเมตรห้าสิบห้านะครับ ความกว้างของพื้น แต่ โดนข้อหาเดียวกันทั้งหมดก็คือบรรทุกยื่นไอ้ที่ผมงงคือโลเบตก็ยังโดนนะครับบรรทุกยื่น บรรทุกยื่นออกนอกตัวรถนะครับคันละสองร้อยครับคิดดู จากภาคกลางลงไปอีสานนะครับไม่ใช่ภาคกลางภาคเหนือ แพร่พิษณุโลกอะไรขึ้นไปหมดนะครับก็ คันละสองร้อยคูณนะครับจะมีรายได้ขนาดไหนก็ถึงบอกไงว่าเอ่อ รถแมนบอแตงกระถือครับ ถ้าได้บรรทุกรถเกี่ยวไปแล้วยังไงก็โดนครับสองร้อยบรรทุกยื่นข้อหาเดียวครับอัตโนมัติจ่ายเท่านั้นครับ เพราะฉะนั้น ก็ที่รถเกี่ยวเขาแต่งเทรลเลอร์เขาแต่งกันเยอะๆครับเฮ็ดจังไดก็ถือครับ ถ้าได้บรรทุกแล้ว ยิ่งแต่มีใครย้ายรถเกี่ยวไหมครับอ่าอันนี้ถามเป็นความรู้นะครับมีใครย้ายรถเกี่ยวแล้วก็กล้าผ่าขนส่งไหมครับบรรทุกรถเกี่ยวนะเราเกี่ยวข้าวใหญ่นะไม่ใช่คูโบต้านะ เออผมอยากรู้ว่าขนส่งเขาปล่อยไหมก็คือเรามั่นใจว่ารถเราถูกต้องหมดทุกอย่างครับ ก็คือไม่ไฟไม่บังฝุ่นไม่ท่อไม่อะไรนี่ครับ มีมีผู้ใดอัน เข้าด่านขนส่งไหมครับก็คือขนส่งตั้งด่านมีใครผ่านไหมครับอันนี้เราเป็น ลองแชร์มาให้ฟังดูครับผมอยากรู้ว่า ขนส่งขนส่งนี่กับตำรวจจะพูดเหมือนกันไหมจะโดนข้อหาเดียวกันไหมก็คือบรรทุกยื่น บางคนบอกเขาหยวนไม่เกี่ยวกับหน้าหน้านะครับคือหน้าเอาเงินเขาครับฤดูกาลเอาเงินเขาครับเขาก็จะเอาเงินครับ ก็นี่คือก็คือต้นทุนของชาวรถเกี่ยวเราที่ เดินทางไปภาคอีสานครับหนึ่ง ต้องมีค่าโลบีดค่าเทเลอร์ แล้วก็ไอ้เรื่องเช็ครถไม่ต้องนับครับต้นทุนเขาต้องมี อย่างน้อยก็รถเกี่ยวสองคันก็ต้องมีอย่างน้อยสองหมื่นสองหมื่นต่อค่าย้ายไปนะอันนี้ไม่รวมกลับ เสี่ยแม็กเสี่ยแม็กบอกว่ารถเยอะมากรถตอนนี้โลเบตย้ายไม่ทันแทบไม่ได้หลับได้นอนครับวิ่ง ตอนนี้ เขาบอกว่าบางทีเขาไม่กลับครับโลเบตอ่ะเขาไม่กลับเขาจะจอด standby อยู่แถวเอ่อสุรินทร์สีขออะไรประมาณนี้เขาจะจอด standby เลยเขาบอกรถเกี่ยวเยอะ น่าจะเกี่ยวไม่นานพี่ผมรอรับกลับเลยดีกว่าดีกว่าตีเปล่ากลับเขาบอกงี้เลยนะ อันนี้ก็คือจังหวะที่โลเบตได้ตังค์แล้วก็ ตำรวจได้ตังค์ ก็คือเอาเราง่ายคือว่า จังหวะของใครของมันเนาะ จะว่าง่ายว่า ใครบอกว่า ไม่อยากให้ผิดกฎหมายก็จะทำยื่นครับคอยท่าเดิมพันเลยต่อให้ปากเจ้าเสมอนี่แค่สองเมตร ตอนไหมพี่ตอนนี้พี่ส้มก็ปากปากไปเท่าไหร่ครับ พี่ส้มนี่ปากสามเมตรแล้วนะครับปากตัวใหม่สามเมตรสามเมตรก็คือหน้าเกี่ยวไม่รวมคันชักข้างไม่รวมขาข้าง เนี่ย ยังไงก็โดนอ่ะ แล้วหลายคนก็บอกว่าก็จะทำให้รถเกี่ยวมันยื่นดิจะได้ไม่ผิดกฎหมายเขาจะได้ไม่จับ สาธุเอาไปเฮ็ดเอาครับเนาะ